<laughs> เดี๋ยวดูบางคนถามว่าครอบยอมแต่งได้ไง ไปดูในคลิปเต็มนะครับว่าครอบยอมแต่งได้ไง เดี๋ยวเขาคงตัดปล่อยช่วงปีใหม่ อยากเล่นกล้ามให้ตัวใหญ่ๆ แต่ว่ามันก็ต้องแลกมากับความหน้าบวมแบบผมแม่งไม่ยอมหน้าบวมเว้ย ผมก็เลยแบบไม่ยอมเล่นกล้ามแบบให้มันใหญ่มากแบบ คือเล่นกล้ามมันเล่นได้แต่ถ้ากินมันต้องกินโปรตีนต้องกินนู่นกินนี่เยอะไง พอกินนู่นกินนี่เยอะปัญหาที่เกิดขึ้นมันก็คือหน้ามันก็จะบวม กินข้าววันละ5 มื้ออย่างเงี้ย <laughs> น้องแต่งหญิงพี่หลงไหม อยากดูเจนวายแล้วโอ้ยวันนี้วันอะไรแล้ววะ วันอะไรนะวันจันทร์เหรอ ใช่ไหม วันจันทร์วันนี้วันจันทร์แล้ว Do you love copter? ยังไงดีนะ อย่างนี้ดีกว่า Kimmon ที่ดู Kimmon อยู่บนเกาะที่ชื่อ Kimmon แล้วก็อยู่บนโลก อยู่ทวีปที่ชื่อ Kimmon ก็ที่อยู่บนโลกที่ชื่อ Kimmon ยังไงล่ะ <laughs> Kimmon ที่ดู Kimmon อยู่ และ Kimmon ที่นั่งดู Kimmon ที่อยู่บนเกาะของ Kimmon นี่อยู่บนเกาะ Kimmon แล้วก็อยู่บนทวีปของ Kimmon และที่อยู่บนโลกของ Kimmon ยังไงกันแล้ว Kimmon ที่นั่งดู Kimmon อยู่บนที่ที่หนึ่งที่ Kimmon นั่งดูอยู่ มันก็คือเกาะของ Kimmon ที่เป็นภูเขา Kimmon ที่อยู่บนทวีปของ Kimmon แล้วก็อยู่บนโลกของ Kimmon ยังไงกันแล้ว พอ พักก่อน อะไรวะเนี่ย มีอันนี้น่ารักนะเนี่ย Kimmon <laughs> จริงๆก็มีแฟนคลับทำมาให้หลายอันเลยนะนี่ก็ Kimmon Kimmon อันนี้ก็ Kimmon is mine ใช่ปะ Kimmon เป็นของฉันอันนี้ต้องทุกคนต้องเล่นอันเนี้ยไม่ใช่ผม อันนี้ดูเหนื่อยนะใช่ วะ นี่ไงมั่ง อันนี้เป็นไงมั่งมืดอันนี้มืด โอ้ อะไรวะ งาน filter dark dark ผมแบบ ผมเหมือนคนบ้าจริงพอก่อนพักก่อนแม่บอกให้เธอพักผ่อน อันนี้อะไรอ่ะค้างมาเลยอุ้ย We wish you a Merry Christmas We wish you a Merry Christmas We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year มีหิมะเกาะด้วย เหมือนคนเหงาเลยให้ตายเถอะ ถ้าเรารวย เราจะซื้อเธอมาอยู่กับเรา เหมือนคนบ้าอันนี้น่ากลัวอันนี้น่ากลัวนะครับ เอามาเลย ผมเล่นหนังผีได้เหมือนกันเนี่ย ผมม่วง หรือว่า เดี๋ยวลอง ปีหน้าคือเปลี่ยนสีผมผมม่วงผมน้ำเงิน ผมส้มเหรอ ผมส้มผมส้ม ผมม่วง
ยังไม่กลับเหรอ
ยังละ
พี่คิมงั้นมาถ่ายอวยพรปีใหม่ให้แคน magazine หน่อยดิ
แป๊บนึงไลฟ์สดอยู่ไลฟ์สดอยู่
อ้าว
ไลฟ์สดอยู่ไลฟ์สดอวยพรปีใหม่อยู่
โอมาอวยพรนี่ด้วย
แป๊บนึง ของขวัญวันเกิดให้บูมมาแล้วนะปิดไปก่อนปิดไปก่อน
อ๋อ
มีแขกรับเชิญครับผมตกใจหมดเลย เดี๋ยวผมโดนถ่ายอวยพรปีใหม่แล้ว ว่าไหน
หนู500พี่สนใจไหมคะ
ฮะ
500พี่สนใจไหมคะ
500เหรอมีแถมโบด้วย
หนูต่อให้800ก็ได้
เดี๋ยวมันจะแพงขึ้นเรื่อยๆนะงั้นอ่ะ
1,500 ก็ได้ค่ะพี่
1,500 เหรอ1,500ขึ้นรถมาเลย
ไลฟ์เสร็จโทรมาด้วย
ผมไม่โทรหรอกผมจะหนีกลับบ้านผมไม่ทำงานอะไรทั้งนั้นแล้วผมง่วง อันนี้อะไรอ่ะ นี่อะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ อะไรวะ โอ้ย Kimmon เต็มหมดเลย เน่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  เน่ เน่เน่ เน่ เน่เน่ เน่ เน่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  เน่ เน่เน่เน่ พัก อ๋อนี่ใส่คอนแทคเลนส์ คอนแทคเลนส์ คอนแทคเลนส์ใส่บ่อยแล้วไอติมเป็นไงบ้างวะ เป็นฟิลเตอร์แบบบ้องแบวอันเนี้ย ปากแดง อ๋อโยกหน้าไปโยกหน้ามา อ๋อนี่กลับก่อนกลับไป กินขนมไหมไม่กิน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  โอเค ผมว่าผมไร้สาระมากเกินไปละ คุยก็ไม่ได้คุยเดี๋ยวผมไปทำงานต่อก่อนนะครับผมอ่ะ โอเคสำหรับวันนี้นะครับผมสิ้นสุดเพียงเท่านี้แล้วล่ะนะครับวัน <laughs> เดี๋ยวต้องไปจู่ๆก็โดนตามไปทำงานนะครับ ก็ถือว่าเดี๋ยวจะหาโอกาสมาอีกละกัน ก็ ไว้พออีกครั้งกันนะครับมีความสุขมากๆในวันปีใหม่นะขอทุกคน สุขสันต์วันปีใหม่ Happy New Year มากๆเลยนะจ๊ะทุกคนแล้วก็ ขอให้ มีโอกาสมาเจอกันนะแล้วก็ขอให้ ทุกคน คิดอะไรไว้อวยพรอะไรไว้บนอะไรไว้ก็ขอให้ success นะ แล้วก็ ใครที่ดูอยู่ก็ ฝากติดตามกันด้วยนะ Gen Y ก็ใกล้จบแล้วไม่รู้ว่าจบแล้วจะมีงานอะไรอีกไหม ก็ฝากติดตามกันช่วยสนับสนุนกันนะถ้าเกิดว่าแบบว่า เราแบบ success สำเร็จอย่างเงี้ยผู้ใหญ่เขาก็จะเดี๋ยวจ้างงานเราอีกแหละนะครับจะได้เจอกันบ่อยๆไงก็ช่วยสนับสนุนคิมด้วยเราจะได้เจอกันในครั้งโอกาสหนึ่งนะครับส่วนแฟนๆต่างประเทศนะไปแปลเอาเองนะก็ หวังว่าพวกเราจะได้เจอกันในสักวันหนึ่งนะครับ คิดถึงนะ รักนะ จุ๊บจุ๊บ